ข้าวก่อนเหรอ
โบนัสไปแกนไป แกนมานี่ลูก
ใครอ้วนมากินข้าวก่อนมัน อันนี้ไม่ได้
น้ำก็ใสเนาะน้ำคุณ
อืม
น้ำห่วยแถวนี้นะนี่น้ำมันน้ำ ห่วงตัวนี้วาสนา
มันจะตรงนี้เหรอ
กินได้หมดแหละ มีมีมันมีทุกที่แหละมันมีเป็นเรื่อยๆมานั่น นี่กับข้าวตัวนี้ก็มี
ไม่แต่ตรงนั้นมันมีเยอะกว่าไม่ใช่เหรอ
ไปเดินไปดู
ตรงนั้นมันร้านอาหารเยอะกว่านะ
เป็นลมไม่รู้นะ
พี่ม้า ย่าพี่ม้า
มา
นู่นจะไปดูพี่ม้าไปเร็ว
โอ้ ตาดีเถอะวะ
พี่ม้า
เห็นมาวะ
มาหน่อย สังเกตดีแฮะแกน
เห็นมาวะ
จะไปดูม้าก่อนเลยมาเราไป
ไปดูพี่ม้ารอไปดูพี่ม้ารอ
ไอ้มาไอ้มา
นี่ไปดูม้าแค่เนี่ยเข้ามาข้างในเนี่ย
มาแค่ขึ้นตาปุ่น
โอ้ยปล่อยไม่ใช่จับไปไป ไปดูไหน
มาก่อน
ดูตรงนี้ไปตาม
ว้า
พี่ม้าทำอะไรน้องวะขอกินเหรอขอกินแครอท พี่ม้าขอกินแครอทเหรอ
แจนกลัวเหรอ กลัวทำไม ตัวนี้สีอะไร อู้ แจน มา มา
เอามาดูใกล้ๆเร็วน้องโอ้โหดูใกล้กับคุณย่าเร็ว โอ้ยไงไปดูใกล้กับคุณย่า จับเลยจับขอจับหน่อยขอจับหน่อย
นี่นี่มันมาแล้วนี่
ย่าไปแล้วหนู
เรามางับนิ้ว
ขอจับหน่อย
นู่นไปซื้ออาหารแม่มันนู่น
ย่า แม่กลัว
หมาสวยมากเลย
จ้าค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ มาดูคุณย่ามาดู
นี่นี่นี่
อ้าว
สวยนี่สวยนี่ สวยนี่ ป่าดอนไม่ใช่ดอน
บัว
ป่าดอน
บัว
อ้าวบนนั้นนะบอกจะกินข้าวไง
ฮะถึงที่ละ เออครับอาปากเขาบอกอืม
กินตรงไหนบนนั้นมันมาบ่อยมันต้องรู้ดิ
ช้างที่อร่อย
ไม่ตอนนั้นมามันยังไม่ค่อยมีอะไรเลย
ไง
ไป
หูไดโนเสาร์ก็มีหรือเปล่าเอาแกยังไม่ไปดู วันนั้นฝนตกก่อน น่ะไดโนเสาร์อ่ะตรงหลังกรงนกอ่ะ
ไงนะยังไงอยู่
น่ะไดโนเสาร์ก็มีนะนะ ไม่ใช่ ไดโนเสาร์ก็มีน่ะ
มากินข้าวก่อนเออนู่นไดโนเสาร์ตัวเล็กเข้าไปดู เขาเรียกว่าลูกขนม ลาดลูกลาด โด
โตไปเลย
สิงโตขาว ไอ้เป็นสิงโตขาวไม่นอนสบายเลย
นอนหลับสบายแล้วโอ้ย ยายนอนอยู่
เอาแกมาดูดิเผื่อมีตัวที่มันตื่น
มีตัวที่มันตื่นไหม
เอ๊ะอันนี้ก็หลับเหมือนกัน
เรียกสิไอ้แกเรียกสิ สิงโตร้องยังไง
ไลออนไลออน
เรียกเรียกพี่สิงโตสิ คือ
ลุกหน่อยสิโชว์หน่อย
สิงโตโชว์หน่อยสิงโตนี่นอนอย่างเดียวเลยเนาะ
นี่
ใหญ่เลย เดี๋ยวจะถึงแล้วจะถึงนะ
ใหญ่ไหม
เฮ้ย หรือเขาเลิกขายแล้วเหรอ เฮ้ยยังเลยนะขายอยู่
ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ตัวนี้ก็นอนโอ้โหเวลานอนเพื่อสิงโตนะเนี่ย
เวลานอนตัวนี้ก็นอนอีกแล้ว
แย่เหรอเนี่ย
เรียกสิเรียกสิ
อืม
เรียกสิ
โอ้ยไม่ยินแกเลยหลับปุ๋ย
โตพี่สิงโต
มาม่ามาม่ามันมีสิงโตหรอปะ
เวลาเขานอนหลับ
ฮะ
ฮะ
สนใจเลยนะ
เขานอนหลับช่วงนี้ พี่เสือของสิงโต ย่าง ย่างมาเบิ่งแขเอ้ยเบิ่งโชว์
เดี๋ยวยังกลับ
อ่ะ
สร้างแล้วก็ย่างกลับคืนเนี่ยแข
อ๋อจะกองมันจะวันนี้ ตัวนี้ก็หลับข้างในหนู
รับในโทรศัพท์เลยนั่งกันเบิ่งแม่
แล้วแต่จังหวะมัน
เฮ้ยร้าน
ช่วงเวลามัน อู้นี่ไงตัวนี้ไม่หลับ
โอ้น่ากลัวจังเลย
นั่นแหละ
นี
ว้ายข่อได้หน่อยได้หน่อยแล้ว
แจนเรียกสิให้มันเลินดิ
เออก็หลับ เป็นรับที่ดอกไม่ลืมตาเบิ่งน่ะเอา
น่าเรียนนะ
แต่สิงโตใหญ่ สิงโตใหญ่สิงเถาข้างหลัง
สิงโตร้องยังไง
ขยับขาแล้ว
รู้ไหมเลยเหรอ
เล่นแล้วตอนนี้มันเล่นอยู่ เที่ยงครึ่งเข้าไปดูใหม่
ก็ไม่ออกมา
ไปเจอน้องหิวข้าวนั่นไปละ
มา เขาเช่าขายหมดหรอปะ
เห็นใจคนบ่ทันได้กินข้าวเช้าเนี่ย
ยังนะเขาก็ยังขายอยู่เยอะแยะ
อาจจะมีก๋วยเตี๋ยวป่ะ
มี
อู้นี่ไงตัวหนึ่งจะใกล้เลยเนี่ย ไปก็ถ่ายหน่อยดิ
เออแล้วไม่รู้
อันนี้ไลเกอร์ ไลเกอร์คืออย่างสิงโตผสมสิงเสือเหรอ
รับเบิร์ดก็ได้ก็รับ
นับเบิด
ตรงนี้ไม่มี มีแค่นั้นแหละตรงนี้ไม่มี ป้ายเลย จะมาไหนนี่จะมาดูอะไร
แกมาดูนะคะ
ดูช้าง ดูยีราฟได้ไหม มาดูสิงโต
มาดูสิงโต
สิงโตร้องยังไง อ่า ดูลองร้อง ไปชอบเลยก็ได้ ก็รวม เอามานัดถือไปบ้านเบิร์ดนี่ นี่มั้ง
เปล่าแม่ไป
เออเงินห้าบาท
มานัดฝากกล่องกันด้วย เอาแกนอย่าเพิ่งโยนสิเอาแกน แกน แกน เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้นะ ถ่ายรูปก่อน อุ้ย เอาตัวไหนดี เดี๋ยวก่อน
แกนอย่าโยนนะลูก
แกน แกนจับมือไว้ก่อน นี่ไง
สนุกไหม
ไปตัวนู้นก็ได้ตัวนู้นก็ได้
โน่นโน่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เห็นรูปไง โอ้ครับ อ่ะแก ว้าวดีจ้า แกไปเอากล้วยไปให้แป๊กกับคุณย่าหน่อย นี่ บ๊ายบายแกบ๊ายบายบ๊ายบายช้างก่อน แกบ๊ายบาย
เงินเหรียญก็เก็บได้นะให้เขาให้ผู้ละห้าบาทสิบบาท
นี่ไปขึ้นนี่
ใส่ผิดข้างแล้วเนี่ย
เออแล้วก็เดินดูว่า
ใส่มาตั้งนาน
เราตั้งแต่สวนสัตว์ตรงนี้
ไป
อิ่มแล้วเขาบอกอิ่มมาก
อิ่มแล้วไปเป็นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้ดูคนจะได้หน่อยดิไป
เอามาถือใช่กินได้บ่ไหม ถือไปน้ำ
โอ้ พี่สนใจเลย เออ
การดูดกล่องแล้ว
อารมณ์ดีด้วยโอ้โห ของหนูไม่กินนี่ เอาเหรอเห็นน้องกินก็หิวเลย
มาดูว่า มานี่ ข้างหน้าถ่ายข้างหน้า
มันสลับ
สลับกล้องได้ไหม
มันสลับก็ตัดไง
ก็โจทย์ตรงนั้นน่ะ
มันก็ตัดมันก็เป็นคลิปใหม่
แล้วทำไมถึงตัดอ่ะ
อ่ะ สลับไม่ได้
นั่นน่ะที่สลับกล้อง
ไหน
เนี่ย
ไหนบ้าเปล่า
นี่ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไหนลองกดดิ ถ่ายรูป
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
เห็นน้องกินนะสิ
เป็นอยากจะกินนมอยากดูดขวดนมเหรอ
ไปดูนกกระจอกเทศนะ
จะบอกนะฝนจะตก โอ้เสียงพัดลม